พี่สาวสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาจากที่ไหน
จากแคนาดาค่ะ
มาจากแคนาดาเหรอ มากี่วัน
มาสิบวันค่ะ
มาสิบวัน พี่เนี่ยมา
ค่ะ
ได้แค่สิบวัน
ค่ะ ได้สิบวัน
อืมแล้วก็จะกลับไปที่อยู่ที่แคนาดา
ใช่ค่ะ
ที่เอามาเนี่ย มันไม่ใช่ทอง คือมันแปลกมากนะครับ จะไม่ใช่ทองของเมืองไทยเลย
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นแบบ ได้มายังไงครับ
เขามาจำนำค่ะ
ที่ที่นู่นเขาก็จำนำเหมือนกัน
ก็ส่วนตัวค่ะ
อ๋อ ส่วนตัวการจำนำ
ค่ะ
แล้วก็หลุดแล้ว
ค่ะ
ใช้ระยะเวลากี่กี่วันถึงจะหลุด
โอ้นี่ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ยี่สิบกว่าปี
ค่ะ เขาไม่มาเอาค่ะ
เหรอ
ค่ะ
โอ้โหยี่สิบกว่าปีไม่มาเอานะครับ
ค่ะ
ก็สมควรหลุดแล้วนะ แบบนี้นะ
ค่ะค่ะ
นะครับ โอ้ให้ระยะเวลาแสน
แต่เราขาดทุนค่ะ
แต่เราขาดทุน
เพราะว่าเขาเหมือนเขายืมเงินเรานะคะ
เหมือนเขายืมเงินเราไป
แล้วเราช่วยเขาค่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันคือทองอ่ะทำไมกล้ารับอ่ะครับ
ก็ดูมันทอง
ดูมันสีทอง ถ้าไม่
เราก็เราเชื่อเขาด้วยค่ะ
เชื่อเขาด้วย
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
คุณพี่ไปอยู่ที่นู่นกี่ปีแล้วครับ
สามสิบค่ะ
แคนาดานะ
ค่ะ
อยู่สามสิบปีแล้ว ตั้งแต่เป็นสาวเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
โห แล้วมีครอบครัวอยู่ที่นั่น
มีค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเค ถ้าถ้ามันไม่ใช่ทองไม่ว่ากันนะ
ไม่ว่าค่ะ
ไม่ว่านะครับ
ค่ะ
ประเมินในใจไหมว่าได้กี่บาท เอาจริงๆจากใจเลยถ้ามาเนี่ยถ้ามันขายได้อะ
ถ้า เอ่อถ้ามันขายได้ประมาณหมื่นนึงก็ happy แล้วค่ะ
หมื่นหนึ่งก็ happy แล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาเขายืมคุณพี่ไปเท่าไหร่พี่ถึงต้องการหมื่นหนึ่ง
ค่ะ เขาถ้าเป็นเงินของที่นั่นเป็นเจ็ดพันนะคะ
เอาอย่างนี้ยี่สิบสามคูณด้วยเจ็ดพันณ
ค่ะ
เวลาย้อนหลังไป
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าปี โอ้โหแสนหกเลยนะ
ค่ะ
นี่ใจดีมากแล้วจะมาเอาหมื่นหนึ่งกับผมเหรอ
<laughs> เพราะเพราะพี่บอกว่าเออบอกว่าทองมันใช่ไหมมันไม่ใช่แบบทองไทยใช่ไหม
ไม่ใช่แบบทองไทยครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าใช่ทองหรือเปล่า
ค่ะ
เท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะสีเนี่ยนะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ สีเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนทองไทยนะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้วยนะนะครับ
ค่ะ
สัญลักษณ์ก็แปลกๆนะ ไม่ได้เขียน สิบแปด เค เจ็ดห้าศูนย์ อะไรไม่มีเลย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวย่อ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นงานสั่งทำนะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับ แบบนี้
ค่ะ
อืม สีคล้ายๆนาคนะครับ สีคล้ายๆนาคเลยนะครับ หรือว่าเป็น rose gold pink gold นะครับ ไปเอ็กซเรย์กันครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
คุณพี่ครับนะครับ เดี๋ยวชิ้นแรกเลยชิ้นใหญ่นี้เลยนะครับ
ค่ะ
ที่เพื่อนจำนำนะครับ ยอดเท่าไหร่นะที่เราคิดเมื่อกี้หนึ่งแสนหกหมื่นเลยนะนะครับ โอ้โห แล้วมาบอกว่าจะเอาหนึ่งหมื่นนี่ มันเป็น
ก็ อยากได้มากกว่านั้นนะแต่
มันเป็นยังไง จะได้มากกว่านั้นแต่หวังไว้น้อยๆถูกต้องไหม
ค่ะ
โอเค เป็นคนหวังน้อย
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนหวังน้อยจะสมหวังนะ ถ้าหวังมากมันจะผิดหวังนะ นะ
สาธุ ค่ะ
<laughs> เราก็จะมีนะครับการเอ็กซเรย์นะครับทั้งหมดนะครับ มีทั้งเอ็กซเรย์ทองคำแล้วก็เราสามารถตรวจเพชรพลอยได้ด้วยนะครับที่นี่นะครับ นี่สามารถตรวจพลอยได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เรามีนะครับบริการทุกอย่างเลย มาดูทองกันก่อนนะครับ จากกราฟขึ้นมานะครับ จะมีทองแดงค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม
ออกมาแล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
นี่คือทอง สี่สิบห้าถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
นะครับมีทองแดงอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเงินอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือองค์ประกอบของทองแน่นอนนะครับแต่ถ้าบ้านเราอาจเปอร์เซ็นต์นี้นะครับบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี้นะครับบ้านเราจะเรียกว่านาคนะครับคุณพี่นะครับบ้านเราจะเรียกว่านาคเพราะฉะนั้นอ่าอันเนี้ย
ค่ะ
ทองประเทศอะไรแถบไหนบอกผมหน่อย
เอ่อ South America ค่ะ
South America
ค่ะ
South America นี่อเมริกาใต้
อเมริกาใต้ค่ะ
อื มเดี๋ยวจะเอ็กซเรย์ไปเรื่อยๆนะขอให้เป็นทองทุกชิ้นนะครับ
ค่ะ
ตอนที่มาแล้วก็ถึงขั้นตอนเอ็กซเรย์คุณพี่รู้สึกยังไงบ้างที่รู้ว่าทั้งหมดเนี่ยสามารถขายได้
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจนะดีใจอันดับแรกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยเปอร์เซ็นต์ของประเทศอเมริกาแถบอเมริกาใต้นะครับจะอยู่ที่ใช้ทองอยู่ที่ประมาณเป็นเปอร์เซ็นต์จะเรียกว่า สิบ เค สิบเอ็ด เค นะครับ สิบ เค สิบเอ็ด เค เพื่อเกิดความแข็งจะไม่เหลืองมากเหมือนทองไทยนะครับจะไม่เหลืองมากเหมือนทองไทยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
สามารถนะครับขายหลอมรวมกันได้หมดนะครับมีอยากได้ชิ้นไหนกลับคืนเป็นที่ระทึกไว้สำหรับเพื่อนบ้างไหม
เออ
ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยเพราะเขาเพราะเขาเอาไปแสนหกถ้าแสนหกตอนนั้นถือว่าเยอะนะ
เยอะ
ยี่สิบปีที่แล้วถือว่าเยอะนะครับพี่
ใช่
เยอะมากผมพูดถึงว่ามันเยอะมากเลยที่พี่กล้าให้เขาไปนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นบาทงั้นเรามาตามกันว่าเราจะ มีภารกิจหนึ่งแสนหกหมื่นบาทจะเกินหรือเปล่านะครับผมว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะ
ค่ะ
นะครับเหนื่อยแน่ๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรคิดว่าได้หนึ่งหมื่นไม่ใช่เหรอครับ ถ้าผม
หวังน้อย
ถ้าถ้าผมซื้อเหมาตอนนี้สามหมื่นไม่ไม่ขายเนาะ ไม่ขายไม่ขายผมแซวเล่นนะไม่ได้ซื้อนะครับก็คือแค่แซวเล่นเดี๋ยวดำเนินการต่อให้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวประเมินให้ก่อนว่าจะได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับยังไม่มีการซื้อขายยังไม่มีการหลอมทั้งสิ้นนะครับประเมินให้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ประเมินของคุณพี่ออกมาแล้วนะครับประเมินออกมาแบบว่าอาจจะใกล้เคียงนะครับอาจจะใกล้เคียง หนึ่งแสนบาทขึ้นไปโอเคไหมครับ
โอ้ว้าวถามจริง
จริง
ถามจริง
พูดจริงครับพูดจริงครับ
ว้าว
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นี่อยู่ที่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่ที่ผมนะ
ค่ะ
งั้นเราไปลุยกันว่าจะเกินหนึ่งแสนบาทไปเท่าไหร่
โอเคค่ะ
นะครับ
หวังหมื่นเลยนะ ว้าว
จากแคนาดานะครับ เหนื่อยแน่ๆวันนี้อะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้เราได้นำสปริงออกแล้วนะครับทุกอย่างคืนนะครับ
ค่ะ
ไปไปดูน้ำหนักก่อนหลอมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปึ๊บ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดหกเจ็ด กรัมถือไปที่จุดหลอมได้เลยครับ
ค่ะ
<laughs> เชิญครับ เริ่มแล้วนะครับ ทองจากอเมริกาใต้นะครับ ลักษณะเหมือนนาคเลยนะครับนะครับเปอร์เซ็นต์เป็นนาคของเมืองไทยเลยนะครับ มีองค์ประกอบของทองแดงค่อนข้างสูงนะครับ จะละลายช้าหน่อยนะครับ
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ
พี่สาวดูผ่านกระจกอยู่นะครับ พี่สาวครับ ตอนหลอมเห็นหลอมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ก็
เสียดายไหม
ไม่เสียดายนะ
ไม่เสียดายนะ
เพราะว่าเก็บไว้
เก็บรอเขามาเอาคืนนานแล้ว
ใช่แล้วก็ไม่มาเอา
<laughs>
แล้วก็เออเอามาหลอมซะ
โอเคใกล้เทแล้วนะครับ
ค่ะ
ดูนะครับ
เออไม่ใช่
ว้าว ออกมาดีเลยครับ จริงนะครับ
อืม
อืมก็ถึงกระบวนการที่หลอมเสร็จแล้ว คุณพี่ลองจับดูครับ มันเหมือนทองไหม
แล้วมันน้อยเนาะสีทองแต่แบบว่าไม่เหลืองแบบทองไทยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สีทองนะครับ จะปนไปด้วยเงินแล้วก็ทองแดงค่อนข้างเยอะนะครับ เราต้องเอาไปสกัดก่อน
ค่ะ
นี่ผมก็ลุ้นไม่ต่างจากพี่เลยนะ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะสาธุ
สาธุด้วยมาแล้วครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ รวมอยู่ที่ทองคำ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทองแดง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เงินอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมีสีสังกะสีนะครับ ปนเปื้อนอยู่เล็กน้อย
ค่ะก็ใช้ได้ใช่ไหม
อะไรนะครับ
ใช้ได้ใช่ไหม
ดีเยี่ยมเลยครับ ดีเยี่ยมเลย กูดเลยครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราไปคิดเงินกันครับ คุณพี่ เชิญครับ
ค่ะ
ช่วยลุ้น คุณพี่จับดูก่อน
ไม่ค่อยมันมีหลายอย่างรวมนะพี่
ใช่ใช่
มันไม่ค่อยเหลือง
สีจะไม่ค่อยเหมือนทองนะครับ เพราะว่าทองพวกนี้นะครับจะเรียกว่ามีทองแดงนะครับ สูงกว่าเปอร์เซ็นต์ทองคำนะครับถ้าคนไทยจะเรียกว่านาคนะครับ
ค่ะ
มีองค์ประกอบของทองแดงผสมกับทองเยอะเกินไปนะครับ นี่ครับ หนึ่งร้อยแปด กรัม เหลือเท่าเดิมเลยนะ นะครับ หนึ่งร้อยแปด กรัมนะครับ <laughs> รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ตอนที่เห็นการหลอมทุกกระบวนการมาถึงตอนนี้คุณพี่
ตื่นเต้นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นตลอดเวลา
ใช่
เหมือนดูในคลิปไหมครับ
เหมือนค่ะ
เหมือนเลย ตื่นเต้นกว่าไหม
ค่ะ ยิ่งกว่า
ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า
ค่ะ
ยอมให้ผมถ่ายทำด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ผลออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ จริง
ว้าว
<laughs> จริง
พี่แอ๋วโอ้
ไม่ใช่หนึ่งหมื่นบาทที่คิดนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวถามก่อนทำไมทำไมคิดว่าจะได้หนึ่งหมื่นบาทครับ
ค่ะ เพราะมันเป็นมันเราก็ไม่รู้เป็นทองแท้หรือเปล่า
อือหืออือ
อาจจะมีแท้บ้างไม่แท้บ้างไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจเลย แต่ก็ช่วยเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เมื่อ ยี่สิบปีที่แล้ว
ยี่สิบ ค่ะ
<laughs> นะครับ โอเคนะครับ ยอดรวมที่ได้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทนะครับ ก็คิดตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็
ค่ะ
ถามพี่หน่อย
ดีใจ
มาเจอผมแล้วก็ทีมงานมาเจอที่เนี้ย รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจรู้สึกว่าจริงใจค่ะจริงใจแล้วก็แบบว่าให้ราคาดีค่ะไม่มีแบบถ้าถ้าถ้าเกิดพี่เอาไปที่อื่นนี่คงจะไม่ได้แบบนี้ค่ะ
อือฮึอือฮึขอบคุณพี่มากนะ
ค่ะ
ที่ให้ถ่ายทำแล้วก็มาหาผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอผมตัวจริงเป็นไงบ้าง เหมือนเหมือนที่เห็นในสื่อไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนอยู่นะ
เหมือนเสียงเหมือนเลยค่ะ
โอเคครับ
เพิ่งเห็นหน้าครั้งแรกค่ะ
เอาเหรอ เพิ่งเห็นผมครั้งแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะเหมือนเนี่ย
นะครับโอเคครับ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กลับแคนาดาวันไหนอย่าลืมคิดถึงกันนะ
โอ้ดีใจ ค่ะกับวันที่สิบสี่นี่ค่ะ
นะครับ โอเคครับ
ค่ะ
พี่ขอบคุณมากจากใจนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัย
โอ้ดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ทอง
เอาว้าว
ทองอเมริกาใต้โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ขาดทุนอีกหน่อย
ของมาตั้งยี่สิบ
ถ้าถ้ามีคนถ้าสมมุติว่าพี่อยากได้หมื่นหนึ่งถ้าสมมุติว่าพี่จะเอาไปขาย ถ้ามีคนให้ในราคาเจ็ดหมื่นเนี่ย ขายไหมคิดว่าตัวเองขายไหม
คิดว่าขายนะ
อืม
เออคิดว่าจะมานี่ดีกว่ามาดูก่อน
<laughs> ดูก่อนมาเช็คก่อนเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ